สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินุไอรินนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใส่ชุดเซตนะครับผมว่าตัวละครแบบไหนควรจะใส่ชุดแบบไหนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ชุดอัศวินนะครับผม ชุดอัศวินนี่นะครับผมเหมาะสำหรับตัวที่ตีหมู่นะครับผมหรือว่าตัวที่ใช้อันติหวังผลตีทั้งทีมนะครับผม ซึ่งตัวที่ผมแนะนำนะครับผม
ああ、期待してるぜ。
กาโร่นะครับผม ตัวที่ 2นะครับโกเฮสึครับ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
หรือว่าใส่ตี3ตัวอย่างราชาใต้ดินหรือว่าคมบุก็ได้นะครับผมคิง
ここに来たんだ。
聞かれなかったからだ。
โกลเด้นบอลอะตอมิก
俺は強者しか認め。
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
ฟูบุกิ แล้วก็ ยุงครับผม
何よあんたたち、
เหมาะสำหรับใส่ชุดอัศวินนะครับผม
こんなんじゃ全然足んないわよ。
ก็คือตัว
もっと吸ってらっしゃい。
เพิ่ม damage นะครับผมหรือว่าตัว damage เนี่ยควรจะใส่ชุดเซตอัศวินนะครับผม ต่อมานะครับผมชุดสูทนะครับผมชุดสูทนะครับผมจะเพิ่มอัตราการสะท้อนและก็เด้งเลือดนะครับผม ซึ่งมันเหมาะสำหรับตัวแท้งอย่างมากเลยนะครับผมเช่นด้วงครับ แท้งท็อป
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ซูเปอร์ดาร์คชาย หรือโกเฮสึก็ได้นะครับผมที่จริงแล้วตัวโกเฮสึเนี่ยมันเป็นตัวแทงนะมันไม่ใช่ตัว
あなたの意見が聞きたいな。
damage นะครับผม โกเฮสึก็ใส่ชุดสูทได้นะครับผมถ้าเน้นให้มันถึกๆนะครับ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ก็ใส่ชุดสูทนะ หรือว่าตัวละครไหนที่เราไม่อยากให้ turn แรกมันตายแล้วก็ หรือให้มันอยู่นานๆก็ให้ใส่ชุดสูทนะครับผมอย่างเช่นดร.
進化の必要性がないと思っているボンクラどもに
จีนัสอย่างนี้นะครับเป็นตัว support ก็
遺伝子を残す資格はない。
ให้มันยืนเฉยๆใช้ passive ก็ให้มันอึดหน่อยก็ใส่ชุดสูทนะครับผม
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって
วัคซีนแมนนะครับผม passive กัดก่อนนะครับแล้วก็ให้มันยืนนานๆโดยการใส่ชุดสูทให้มันอึดถึกทนหน่อยนะครับ
これで吹雪組の名がまた。
อันนี้คือชุดสูทนะครับผมที่ผมใส่ให้แต่ละตัวละครนะครับผม
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
ราชาน่านฟ้าอย่างนี้นะครับผมเป็นตัว buff damage เราไม่ได้ต้องการตัว damage จากมันนะครับผมเราต้องการแค่
この星に俺と戦える生命体がいたか。
option หรือ passive skill ของมันแค่นั้นนะครับ
あなた不快だから
อย่างอีกตัวหนึ่งนะครับผม
死んで構わないわよ。
ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ Spring Master นะครับผม
考ったものは必ず消すのが我らの決まり。
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ
そうですね。いつまでも甘いマスクさんに1 位の座を。
อึดพอสมควรนะครับผมเพราะมันมี skill รับ damage ลดลง 50% นะถ้าเกิด ได้รับสถานะบทขยี้นะครับ
そうですね。いつまでも甘いマスクさんに1 位の座を。
ต่อไปนะครับผมเป็นชุดเซตที่เรียกว่าเป็นพี่น้องเดียวกับชุดเซตอัศวินนะครับผมก็คือ
ああ、期待してるぜ。
ชุดเซตนักดาบนะครับผม
化け物級のヒーローと戦えるんだよ。
ชุดเซตนักดาบเนี่ยก็เหมือนกับ ชุดเซตอัศวินเลยนะครับผมคล้ายกันเลยเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยมากกว่านะครับผมก็จะเหมาะสำหรับตัวที่ตีหมู่นะครับผมก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างไป
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。聞かれなかったからだ。俺はおい！
เมื่อกี้นะครับผมก็โกลเด้นบอลตอมิกตัวที่ตีหมู่นะครับผมก็สามารถใส่ชุดเซตนักดาบได้นะครับผม
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
ต่อมานะครับผมชุดเซตมาเฟียนะครับผมจุดเด่นของชุดเซตมาเฟียนะครับผมก็คือการที่
ああ、期待してるぜ。
ไล่ตีหรือว่าตีธรรมดาเนี่ยมันจะตีแรงมากๆนะครับผมมันก็เหมาะสำหรับตัวที่
化け物級のヒーローと戦えるんだ。竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬの。
มี passive ไล่ตีนะครับผมอย่างเช่น Beast King แฟดประกายแสงหรือแม้แต่กาโร่ก็เหมาะสำหรับใส่ชุดนี้นะครับผม
趣味でヒーロー。
เมทัลแบ็กเนี่ยนะครับนี่แฟดประกายแสงก็เหมาะนะครับผม ต่อมานะครับผม เป็นชุดเซตของ สายฟ้านะครับผม สร้าง damage หลัก 30% และยิงใส่ศัตรูแถวเดียวกันนะครับผม ก็อารมณ์คล้ายๆกับชุดเซตป่าเถื่อนเลยนะก็คือของป่าเถื่อนก็จะตีกระจายไปเหมือนกันนะครับผมแต่ผมเห็นว่ามองว่าชุดเซตป่าเถื่อนเนี่ยมันจะดีกว่านะ ถ้าเกิดเราลอง test damage pure ๆกันเราจะเห็นได้ว่าชุดเซตป่าเถื่อนเนี่ยเหมาะสำหรับใส่ชุด ที่ตัวละครที่ตีเดี่ยวนะครับผมมันเหมาะสุดแล้วนะครับผมเน้น damage เดี่ยวแรงๆนะใส่ชุดป่าเถื่อนคุ้มกว่านะครับผมทำให้ ชุดเซตสายฟ้ามันไม่ค่อยได้รับ
でかい態度さえ取らなければ
ความนิยมสักเท่าไหร่นะครับผม
見逃してやってもよかったんだがな。
ส่วนใหญ่ก็ใส่เพื่อแบบ เอาค่าพลังโจมตีนะครับผมถือว่าออฟมันสวยนะครับผมแค่นั้นนะ
僕は正義の
ต่อมานะครับผมเป็นชุดเซตของป่าเถื่อนนะครับ
こいつら協調性なさそうだ。
ชุดเซตป่าเถื่อนนะครับผม ชุดเซตนี้นะครับผมเหมาะสำหรับตัวละครที่ ตีเดี่ยวนะครับผมแรงๆนะครับผม อย่างเช่นหน้ากากหวาน หรือว่าเป็น ซอมบี้แมนนะครับผม แทงคอปนี่ก็ใส่ได้นะครับผมก็ ถ่ายไปก็ร
こいつら協調性なさそうだ。
ุนแรงนะผมเน้น damage ที่แบบรุนแรง จบเกม ได้แต้มพลังโจมตีสูงๆนี่เหมาะแนะนำเลยครับชุดเซตป่าเถื่อนนะครับมันคุ้มจริงๆนะ
は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ต่อมานะครับผม ต่อมาเป็นชุดเซตนักรบนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีตนเอง 10% ต้องดูก่อนนะครับ 10% นี่ เยอะพอสมควรนะครับผม ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการตัวโจมตีทั่วไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวโจมตีหมู่หรือตัวโจมตีเดี่ยวนะครับผม
ああ、期待してるぜ。今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ซึ่ง ถ้าเซตนักรบนี้เหมาะสำหรับตัวไหนนะครับผมมองว่ามันเหมาะกับสำหรับทุกตัวนะครับผมแต่ มันไม่ได้เจาะจงว่าตัวไหนควรใส่อะไรแบบนี้ก็คือมันสามารถเลือกใส่ได้เลยมันไม่ได้ ฟิกว่าควรใส่ตัวไหนอะไรแบบนี้นะครับผมส่วนใหญ่ เขาจะเน้นใส่เป็นของที่ตีจากบอสกิลมากกว่านะมันให้ประโยชน์มากกว่า
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ส่วนออฟที่เหลือเนี่ยก็จะใส่ให้แค่ เอา option เฉยๆนะครับผมอย่างเซตนักโทษเนี่ยนะครับดูก็รู้ว่ามันเป็นชุดของพูริพูริ
ああ、期待してるぜ。
Prisoner นะ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ก็จะเป็นเน้น critical นะครับผมเป็นสายคีนี่ก็ใส่ ชุดนักโทษอะไรแบบนี้ผมเน้นสายคีก็ตีคีติดคีและตายนะครับผม อะไรประมาณนี้นะ ต่อมาต่อสู้นะครับผม
聞かれなかったからだ。
ชุดเซตต่อสู้นะครับเพิ่มค่า HP ตัวเอง 10% นะ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
10% นี่ก็ เยอะพอสมควรนะครับผมเมื่อกี้เพิ่ม โจมตี 10% อันนี้มาเพิ่ม HP 10% ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับสายแท้งนะครับผม 10% นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมจะใส่ให้ตัว tank top นี่นะครับผมเนี่ยที่จริงผมอยากใส่ให้มันเป็นชุดสูทนะแต่ option ของชุดต่อสู้มันสวยกว่านะครับผมเป็น HP ความเร็ว HP ความเร็วเนี่ยครับผมอยากให้แทงท็อปผมเปิดตัวแรกนะครับผมก็เลยใส่ให้นะครับที่จริงมันควรจะใส่
あなたの意見が聞きたいな。
เซตสูทนะครับผมแต่เซตสูทของผมมันไม่มี HP ความเร็วให้นะครับผม ก็เลยเลือกใส่ชุดต่อสู้นะครับผม ต่อมาเป็นมัธยมนะครับผม เมื่อติดสถานะต้านทานจะนำ damage ที่ได้รับ 10% ไปฟื้นฟู HP ให้ตน ชุดเซตนี้เป็นเสื้อของกระบองเหล็กนะครับผมดังนั้นมันก็เหมาะสำหรับใส่ให้กระบองเหล็ก นะครับ <laughs> ที่จริงนะครับมันใส่ให้ตัวโกเฮสึก็ได้นะครับผมเพราะโกเฮสึเนี่ยมันมี passive ทำให้ตัวเองเนี่ยติดต้านทานได้นะมันก็เลยเหมาะสำหรับชุดเซตนี้อย่างมากนะครับผม และอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็อย่างซูเปอร์ดาร์คชายหรือว่าเป็นราชาทะเลลึกก็ได้นะครับผม ซึ่ง
あなた不快だから
มันก็ เข้า passive ของมันพอดีเลยนำ
死んで構わない。
damage ที่ได้รับเนี่ยมาเพิ่ม HP ให้ตัวเอง เนี่ยมันก็ถือว่าดีนะใช่ไหมล่ะ ต่อมานะครับ
シュラモード。
ชุดเซตนักบวชนะครับผมชุดเซตนักบวชนี่เน้นความเร็วนะครับผม ซึ่งทีมที่เหมาะสำหรับชุดเซตนักบวชเนี่ยตัวที่ผมว่าเหมาะที่สุดเลยน่าจะเป็น คอของจักรพรรดิเด็กนะครับผมที่ต้องให้จักรพรรดิเด็กไปเปิดเพื่อให้อีกฝ่ายติดบทขยี้นะครับหลังจากนั้นก็ยิงด้วยบอลทองอะตอมิกอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ซึ่ง นักบวชเนี่ยจะเน้นแบบให้ตัวนั้นเปิดก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือตามที่โกลเด้นบอลบอกนะครับเปิดก่อนได้เปรียบ โกลเด้นบอลพูดนะครับ หากเปิดเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ นะครับผมก็ตามคอนเซปต์ของโกลเด้นบอลนะครับผมใส่โกลเด้นบอลก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าใส่ชุดอัศวินมันดีกว่านะ ก็เป็นคงเป็นออฟลองนะครับผมถ้า ออฟมันสวยก็ใส่นะครับผม ต่อมานะครับเป็นลำรองนะครับผมก็คือคล้ายๆชุดสูทนะครับผมแค่ไม่มี การอัตราการสะท้อนแค่นั้นเองนะครับผมก็คือเพิ่ม HP 10% หลังจากที่เราไปตีหรือว่าเปิด ulti หรือว่ายังไงก็ได้นะครับผมตัวละครเราออกไปตีเพื่อนก็ได้ HP เพิ่ม 10% นะ ก็เหมาะสำหรับตัวแท้งนะครับผม หรือว่าตัวที่แบบเราอยากให้มันยืนนานๆนะครับผมยืนฮิวไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะ ต่อมานะครับผมชุดเดรสนะครับผมก็คือเป็นชุดที่เหมาะสำหรับสายติดสถานะนะครับผมก็คือเวลาที่เราใช้ ราชาใต้ดินฟันไปหรือว่าให้บีสคิงขวัญหรือว่าให้วัคซีนแมนเปิด ulti ไปนะครับผมให้มันติดสถานะ เผาไหม้หรือว่าให้โกลเด้นบอลยิงแล้วติดสถานะ บทขยี้ก็มันก็มีโอกาส 50% ที่จะ Copy Effect สถานะนั้นใส่ศัตรูแถวเดียวกันหรือว่าแถวข้างหลังก็ได้นะครับผม หรือว่าอาจจะเหมาะสำหรับแม็กสายฟ้าก็ได้นะแม็กสายฟ้าเนี่ยมี passive ที่ว่าสามารถเตะแล้ว เปิด ulti เตะแล้วสามารถติด stun เนี่ยเกือบ 100% เลยนะก็เหมาะสำหรับชุดเดทเนี่ยครับมันก็ส่งผลให้ติด stun อีก 50% ใส่อีกแถวข้างหลังได้นะครับผม เน้นให้ติด stun นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ